สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะก็คือในเรื่องของชุดเหมือนกัน
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่แฟนนางงามไทยนะคะยังหวังในทุกๆปีที่จะได้เห็นสาวไทยคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สอีกครั้ง หรือคำพูดติดปากก็คือการคว้ามง 3 ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะก็พยายามปรับและก็แก้ไขมาโดยตลอด แต่ก็ยังไปไม่ถึงฝันสักทีค่ะ ล่าสุดนะคะนางงามสาวสวยขวัญใจแฟนๆทั่วประเทศ อย่างฟ้าใสปวีณสุดาดรูอิงได้เปิดใจผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะ ฟ้าใสวิเคราะห์นางงามเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ซึ่งช่วงหนึ่งของรายการนะคะได้พูดถึงสาเหตุว่าทำไมไทยแลนด์ค่ะไม่มง 3 เสียทีและบอกด้วยว่าจริงๆนะคะชุดราตรีไฟนอลเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ โดยประเทศไทยของเรานั้นนะคะเคยมีสาวงามที่สามารถคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สมาแล้ว 2 คนได้แก่อภัสราหงสกุล หลังได้รับตำแหน่งนางสาวไทยก็เป็นตัวแทนคนไทยไปคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลคนแรกในปี 1965 นะคะและหลังจากนั้นในปี 1988 ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกนะคะก็สามารถคว้ามง 2 นะคะมาให้แฟนๆได้ชื่นใจอีกครั้งค่ะ ทั้งนี้ในปี 2019 นะคะฟ้าใสปวีณสุดา ก็ได้เป็นตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์ไปร่วมคว้ามง 3 บนเวทีมิสยูนิเวิร์สนะคะโดยเธอนั้นทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ ในการเป็นตัวแทนสาวไทยเข้าประกวดเวทีจักรวาลณเมืองแอตแลนตานะคะรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา และสามารถผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายได้ ท่ามกลางเสียงเชียร์ไทยแลนด์กระหึ่มค่ะ โดยล่าสุดนะคะฟ้าใสมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2019 นะคะได้เปิดใจถึงการวิเคราะห์นางงามผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มซึ่งช่วงหนึ่งนะคะได้มีการพูดถึงสาเหตุของการไม่มงเสียทีของสายสะพายไทยแลนด์ โดยหนึ่งในเหตุผลสำคัญนั้นนะคะก็คือชุดราตรีรอบไฟนอลซึ่งเธอได้เล่าประสบการณ์ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอไม่มั่นใจก็คือชุด เพราะเธอนะคะเคยคุยแล้วกับทีมที่ทำชุดว่าควรจะออกมาประมาณไหน และเธอเองก็ยังบอกไปด้วยว่าเธอรู้ตัวเองว่าต้องใส่ชุดประมาณไหนถึงจะดูโดดเด่น แต่เธอกลับเจอเซอร์ไพรส์ใหญ่เมื่อได้ลองชุดก่อนวันบินไปประกวดแค่วันเดียว ที่ทำเอาตัวเธอนั้นนะคะถึงขั้นร้องไห้เลยทีเดียว พอชุดออกมาไม่เหมือนกับที่คุยเอาไว้ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ความมั่นใจของเธอนั้นลดลงค่ะ
ที่สำคัญในการที่เราจะได้มงกุฎในปีนั้นหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของลุค final look ของเรา แล้วในวันนั้นคือหนูต้องยอมรับว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะก็คือในเรื่องของชุดเหมือนกัน เพราะว่าเรามีการแบบว่าคุยกันแล้วว่าชุดควรจะแบบออกมาประมาณไหน
อืม
แล้วหนูก็ได้ request ไปแล้วว่าเนี่ยเรารู้นะว่าตัวเองอ่ะจะต้องใส่ชุดประมาณไหนถึงจะแบบดูโดดเด่น
อืม
ขอเป็นเกาะอกได้ไหมขอให้แบบว่าไม่มีการปักตรงขาหรือว่าแบบขอให้ไม่ต้องแหวกสูงขนาดนั้นได้ไหมเพราะว่าขาของเรายาวอยู่แล้ว
อืม
คือเราก็จะแบบ list ไปเลยว่าเนี่ย ไม่เอาอะไรรุงรังเยอะๆ ขอให้แบบว่าไม่มีปักอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่า หนูมาลองชุดจริงๆ คืนก่อนที่หนูจะไปประกวด
อืม
คืนก่อนที่หนูจะบินไปประกวด แล้วหนูก็แบบร้องไห้เลย
อืม
เพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่เราคุยไว้สิ่งที่เราขอไปมันไม่ได้สักอย่างค่ะ
อืม ความมั่นใจ
ความมั่นใจมันก็เลยมีการลดลง แล้วก็
อืม
ในเรื่องของ
อืม
Final Look ก็คือมีการแบบว่า ช่างหน้าเขาก็จะมาเติมปากเติมนู่นนี่นั่น ซึ่งตอนนั้นอ่ะ
ช่างของกอง
ใช่ช่างของกอง มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเราก็ไม่ได้เห็นหน้าของเราก่อนที่จะขึ้นเวที หนูก็แค่รู้แค่ว่าเขาว่าทาปากสีแดงแล้วนะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันแบบให้ match กับชุด
มันไม่มีเวลาในการ
คือไม่มีเวลาเพราะตอนนั้นหนูยังกังวลกับชุดอยู่อะว่ามันเป็นคอเซ็ตเชือก แล้วตอนนั้นคือหนูขอคอเซ็ตแบบซิปจะได้แบบว่าเออไม่ต้องกังวล
ฉัน อืม
ว่าใส่ออกมาจะเป็นยังไง แต่ตอนนั้นคือกังวลว่าจะใส่ชุดทันหรือเปล่าด้วยเวลาแบบหลังเวทีแค่
อืมอืม อืม
5 นาทีอะค่ะ
พอออกมาก็เลยมันมีความมั่นใจหลายๆอย่าง
ใช่ อันนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า final look ของเราก็น่าจะมีผลต่อคะแนน
อืม
งานนี้นะคะหลังคลิปของสาวฟ้าใสนะคะถูกปล่อยออกไปแน่นอนว่าเหล่าแฟนนางงามต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะคะโดยในกลุ่มแฟนนางงามได้มีการแคปโพสต์ของดีไซเนอร์อย่างโจ้ Surface นะคะจากแบรนด์ Surface ที่เป็นคนทำชุดให้กับสาวฟ้าใสนั่นเองโดยคุณโจ้นั้นนะคะได้โพสต์ภาพสตรอเบอรี่พร้อมแคปชั่นว่าน่ารับประทานมากก่อนเหล่าแฟนนางงามนะคะจะจับโยงว่าน่าจะเกี่ยวกับที่ฟ้าใสเอามาพูดเรื่องชุดที่ทำให้เธอนั้นไม่มั่นใจหรือไม่นะคะซึ่งงานนี้คอมเมนต์ส่วนใหญ่คิดเห็นไปทางเดียวกันว่าชุดปีนั้นทำออกมาค่อนข้างไม่น่าประทับใจจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นก็ชุดไม่สวยจริงๆใครมันจะไปร้องไห้เจ้าของชุดเห็นเขามีมารยาทเนาะเขารักษาน้ำใจเป็นฉันฉันก็ไปแอบร้องออกมาพูดกันเลยอยากรู้อยากเจียกก็ชุดไม่สวยใจอย่าสตอยอมรับความจริงเถอะว่ามันไม่สวยมันอุบาทแซะคนอื่นยังให้เข้าตัวเองหมดไม่สวยก็คือไม่สวยมันไม่สวยค่ะมันไม่สวยตอนลูกเล็กๆก็น่ารักน่ากินอยู่นะครับพอสตรอเบอรี่นะคะใหญ่บวมแถมค้ำๆอันนี้ขายยากจนต้องย้ายตลาดเลยจริงๆโทษ packaging นะคะโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองจบปิ๊งในวันที่คุณฟาดน้องด้วยความจริงในมุมของคุณน้องเงียบไม่โต้ตอบน้ำใจนักกีฬามากแต่พอน้องเขาพูดในมุมของเขาบ้างกับโพสต์แบบนี้ในวงการนางงามตอนนี้ไม่ใช่ยุคของคุณเหมือนเมื่อก่อนยอมรับความจริงและฟังคนอื่นเขาพูดบ้างนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งของตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์นะคะที่เคยเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมคว้ามง3ที่ได้แชร์อีกแง่ของเหตุผลที่ไทยแลนด์ยังไปไม่ถึงฝันสักทีและคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างคิดตรงกับสาวฟ้าใสหรือไม่อย่าลืมร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ